สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ในโอกาสประเพณีสงกรานต์นะครับของตำบล ดงน้อย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการเล่น ของแต่ละหมู่บ้านนะครับ จะตั้งซุ้มกันอยู่ริมถนน มีเครื่องดนตรีนะครับ บรรเลง ที่นี่ก็จะวันแรกก็จะมีการ รำวงย้อนยุคนะครับ วันที่ 13 วันที่ 14 ก็ แห่นางสงกรานต์แล้วก็รดน้ำดำหัววันที่ 15 ก่อพระทรายแล้วก็วันที่ 16 สรงน้ำพระนะครับ นี่ก็อีกซุ้มหนึ่งฮะตรงสี่แยก ตรงนี้ก็ตั้งเวทีเครื่องดนตรีเลยนะครับ นี่ก็คงจะพักกันแล้วนะ แต่กองเชียร์ก็ยังอยู่ครับใช้เปิดเครื่อง ฉีดน้ำนะฉีดน้ำ เต้นอยู่ในซุ้มในร่มนะเนื่องจากอากาศร้อนมาก ตรงนี้ก็อีกซุ้มนะอีกซุ้มหนึ่ง ซุ้มนี้มีพระมารดน้ำมนต์ให้นะ พระก็นั่งท้ายกระบะนะครับ พรมน้ำมนต์ให้กับทุกซุ้ม ก็รับน้ำมนต์แล้วก็ทำบุญกันตามธรรมเนียม แล้วก็สรงน้ำพระซะเลยนะครับ ทั้งพระทั้งเณร ครับก็ขอยุติเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ซุ้มต่างๆก็ร่อยหรอลงไปนะครับ เนื่องจาก บ่ายมากแล้วนะครับ แล้วก็เทพีก็กลับถึงบ้านถึงช่องกันแล้ว ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ